เมื่อกี้คำถามนี่คือ เอ๊ะ ท้องฟ้าปิดแบบเนี้ยนะฮะ ปากใบไม่เปิด ควรจะพ่นยาไหม ควรจะพ่นฮอร์โมนโน่นนี่นั่นไหม จริงๆแล้วปากใบเนี่ยคำว่าปิดคำว่าเปิดเนี่ยนั่นก็คือการคายน้ำคือการแลกแก๊สกันนะครับอ่ะท้องฟ้าปิดมีการอ่าแสงมันน้อยนะครับอ่ะปากใบก็ปิดเป็นการโปรเทคตัวเองธรรมดา แดดจัดปากใบก็ปิดเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้มาว่ากันในเรื่องของการพ่นฮอร์โมนทุกสิ่งทุกอย่างนวัตกรรมมันมันข้ามไปหมดแล้ว มันจะมีช่องว่างไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าปากใบนะครับ ปากใบปิด มันจะมีช่องว่างจุดอื่นนะที่ธาตุอาหารที่สารต่างๆสามารถเข้าไปได้
ซึมเข้าไปได้
นะครับ เห็นไหมเวลาเขาโฆษณายาจับใบตัวนี้ช่วยแทรกซึมเข้าไปนะ มันมีตัวพาโน่นนี่นั่นนะ แล้วธาตุอาหารอื่นๆก็พัฒนาไปในเรื่องของที่เป็นคีเลตเข้าไปเรียบร้อยละ อย่างตัวที่เรามีทั้งหมดคือเป็นคีเลตทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นลงไปไม่ว่าจะเป็นปิดหรือเปิดพ่นได้เป็นปกตินะครับ
คือได้
เป็นปกติ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลตัวนั้น ให้กังวลว่าฝนตกอย่าออกไปพ่นแค่นั้นเองนะครับ
ลมแรง
ลมแรง
ถ้าวันนี้
ฝนตก
ตอนเย็นกับผลได้นะครับตอนเย็น
ได้ครับ
ต้นเย็น
พ่นได้หมด
ที่
ก็ได้
ตอนกลางคืนก็พ่นได้
ที่ยา เนาะแต่ว่า
พ่นได้ทั้งวันทั้งคืน
มาโบโนวาพวกพวกตอนเย็น
นะครับ
ของพี่เขาของพี่เขาบอกว่าเขาจะฉีดตอนกลางคืน
มันว่า มันปุ๋ยได้ก็พ่นได้